สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่เหมาะสำหรับนักลงทุนแปลงหนึ่งนะเสียงก็จะดังนิดนึงนะพอดีผมอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะเป็นถนนเส้นสุรินทร์จอมพระร้อยเอ็ดนะฮะหรือว่าเส้น214นะครับที่ดินของเราอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับแต่ผมพามาดูฝั่งตรงข้ามเพื่อจะได้เห็นบริบทมุมของที่ได้กว้างขึ้นนะฮะ31 ไร่ 2 งานกับ 54 ตารางวานะครับราคาเดิมตั้งไว้ที่165 ล้านบาทนะวันนี้มาอัปเดตราคาใหม่นะปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่145 ล้านบาทนะครับ ตกไร่ละ 4,583,600 บาทนะราคาเหมาทั้งแปลงอยู่ที่145 ล้านนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้ประมาณสัก 80% แล้วนะก็จะมีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเส้น214ติดถนน175 เมตรเลยที่ดินของเราติดถนน2ด้านนะ ส่วนการเดินทางนะก็ถือว่าสะดวกเลยนะแยกตรงนี้ ที่รถเลี้ยวเข้าไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปประมาณ3 กิโลก็ไปโรบินสันนะครับโรบินสันสุรินทร์นะ หน้ากว้างติดถนนเส้น214นะฮะประมาณ175 เมตรนะเป็นถนน4เลนนะครับเป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเส้นอำเภอจอมพระนะครับก่อนนั้นที่ดินของเราเป็นโรงสีนะครับปัจจุบันก็มีการรื้อโครงสร้างของโรงสีออกไปนานแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ดินรกร้างว่างเปล่า ตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะเป็นที่ดินในตัวเมืองสุรินทร์เลยนะครับ ที่ดินถิ่นเมืองช้างนะทำธุรกิจได้ก็น่าจะหลากหลายเลยนะครับแปลงนี้นะครับทำเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็เหมาะนะครับ โรงงานก็เหมาะโกดังเก็บสินค้าคลังสินค้าก็เหมาะ หรือทำเป็นโรงพยาบาลโชว์รูมสินค้าปั๊มน้ำมัน โรงเรียนนานาชาติได้หมดเลยนะครับเพราะว่าที่ดินติดถนนสี่เลนนะการเดินทางถือว่าสะดวกสุดๆเลยนะจุดเด่นก็คือหน้าก็น่าจะกว้างนะหน้ากว้าง175 เมตรนะครับติดถนน2ด้านด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังของที่จะเป็นถนนซอยเข้าไปที่ดินถมไว้ประมาณ 80-90% แล้วครับ ตรงไปประมาณ500 เมตรนะก็จะเป็นปั๊มปตท.นะครับ ขอบเขตด้านขวาก็จะมาชนแนวกำแพงของโรงสี ตรงนั้นเลยครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้น ขอบเขตด้านขวามือนะครับก็จะมาชนกำแพงรั้วของโรงสีนี้เลยนะครับ ชนตรงนี้เลยครับ หน้ากว้างติดถนน4เลน175 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยของที่ดินแปลงนี้นะหน้าเขาน่าจะกว้างเลยไปเดี๋ยวพาไปดูด้านใน ตรงด้านหน้านี่ผมก็จะมีติดป้ายไว้นะเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนนะ เป็นโรงสีเก่านะครับ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับปัจจุบันก็จะมีพื้นคอนกรีตจุดพื้นที่ที่มันเคยเป็นโรงสีอยู่ด้านหน้าเนี่ย ปัจจุบันเรารื้อสิ่งปลูกสร้างออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีต้นไม้ท้องถิ่นอ่ะ อยู่ในพื้นที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นกระถินแล้วก็พวกวัชพืช ในท้องถิ่นนะครับ ครับผมนี่คือโซนด้านหลังของที่ดินนะถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินแถบด้านซ้ายนี่ก็จะมีชุมชนเป็นบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะครับตามแนวรั้วของที่เราเลยส่วนฝั่งด้านหน้าคือฝั่งนี้นะฮะก็คือมาจากด้านนี้นะครับ จะมีที่โล่งๆโซนด้านกลางๆด้านหลังโซนด้านหลังนะ ส่วนฝั่งด้านนี้คือเป็นแนวของโรงสีนะครับแนวโรงสี ถ้าหันหน้าเข้าที่ในด้านขวานี่เป็นแนวของโรงสีแล้วก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่ด้านหลัง ตรงโน้นนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ จะมีบ่อน้ำเล็กๆโอเอซิสในพื้นที่ด้วย ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะแต่ว่าจะไม่มีต้นไม้ใหญ่นะด้านนี้ก็จะเป็นต้นโซนต้นก้ามปู พามาดูบ่อด้านหลังนะฮะ บ่อน้ำไม่ได้ใหญ่เป็นบ่อน้ำเล็กๆนะ ก็ถือว่าถมไว้แล้วประมาณสัก 80-90% น่ะนี่คือบ่อน้ำด้านหลังนะครับ เหมือนมีแก้มลิงในพื้นที่ นะครับอันนี้คือโซน บ่ออยู่โซนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งที่ติดกับซอยนะเพราะว่าที่ดินของเราติดถนนสองด้านก็ออกได้สองด้านเลยป่ะ ครับผมนี่คือโซนด้านหลังของที่ดินนะจะติดซอยฮะ ซึ่งซอยนี้ก็เข้ามาจากถนนเส้นเมนหลักประมาณ100 ถึง 150 เมตรนะฮะที่ดินของเราคือติดถนนสองด้านนี่เลยนะฮะ ด้านนี้จะติดถนนประมาณ85 เมตรครับ ฝั่งด้านนี้ก็สามารถไปออกเส้นบายพาสได้นะ อันนี้คือเข้ามาจากเส้นเมนหลัก ประมาณสัก100 ถึง 150 เมตรนะครับขอบเขตของที่ดินก็คือ แนวเสาต้นนี้เลยนะฮะ แนวเสาต้นนี้เลย ในพื้นที่ก็จะมีพวก ต้นไม้ในท้องถิ่นนะฮะ เป็นวัชพืชในท้องถิ่น ฝั่งด้านนี้ผมก็จะมีติดป้ายไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนเลย ตอนนี้ก็มีแผ่น เป็นซอยเชื่อมต่อนะครับซอยกว้าง8 เมตรเลยนะถนนของซอยก็กว้าง8 เมตรเป็นถนนคอนกรีตนะฮะซอยนี้ ก็จะเห็นว่ามีรถวิ่งเข้าออกประจำคือเป็นซอยที่สามารถไปทะลุเส้นบายพาสสุรินทร์ได้ด้วย ด้านนี้กว้าง85 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับชนกับที่ดินข้างเคียงซึ่งเขามีการล้อมลวดหนามไว้แล้วนะ ตรงนี้เลยนะ มันจะมี รั้วลวดหนามของแปลงข้างเคียงนะ ก่อนถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยในซอยนี้พอสมควรแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะครับถือว่าเป็นที่ดินที่สวยแล้วก็มีอนาคตมากๆแปลงหนึ่งในตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร 0958794465 นะครับขุนศรีนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ